เนื่องในสัปดาห์การเผยแผ่พระพุทธศาสนา วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาในปีนี้ ซึ่งวันอาสาฬหบูชาก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ห้าเดือนกรกฎาคม สองพันหกสิบสาม ส่วนวันเข้าพรรษาก็ตรงกับวันจันทร์ที่หกกรกฎาคม สองพันหกสิบสาม ซึ่งเป็นวันที่ เกี่ยวข้องติดต่อกันทั้งสองวัน โดยเฉพาะในวันแรก กล่าวคือวันอาสาฬหบูชาเป็นวันตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ดังที่เราได้ทราบก็คือเป็นวันที่พระเจ้าได้ทรงแสดง ปฐมเทศนา หลังจากที่ได้ทรงตรัสรู้แล้วสองเดือนก็ได้ทรงแสดง ปฐมเทศนาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน โดยหัวข้อธรรมก็คือธรรมจักรกับพระสูตร โดยมีผู้ฟังเรียกว่าพระสาวกของพระองค์ห้า ท่านก็คือ อัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะและกัสสชิ หลังจากที่พระองค์ได้ทรงแสดงธรรมจักรกับพระสูตร ไป แล้วในขณะที่ได้ตรัสถึงหัวข้อธรรมว่า ยังกินจิสมุทัยธรรมัง สัพพันตังนิโรธธรรมังซึ่งแปลว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดก็ล้วนมีความดับเป็นธรรมดา ในขณะนั้นเองท่านพระญาโกณฑัญญะก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเรียกว่าได้ธรรมจักษุ ต่อมาก็ได้เป็นพระอรหันต์ทูลขอบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์เป็นสาวกรูปแรกในศาสนาเรียกว่าเป็นพระภิกษุสงฆ์รูปแรกในศาสนาก็คือพระญาโกณฑัญญะ ก็วันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นวันที่มีพระไตรครบทั้งสามประการพระพุทธก็คือพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้ในวันวิสาขบูชา พระธรรมที่ทรงแสดงก็เรียกว่าธรรมจักรกับพระสูตรเป็นปฐมเทศนาแล้วก็พระสงฆ์ก็คือพระญาโกณฑัญญะครบทั้งสามประการ แล้วก็เป็นโอกาสดีที่เราชาวพุทธจะได้น้อมนำหลักคำสอนที่พระองค์ได้ทรงนำมาเผยแผ่ประกาศ ให้เราได้นำมาประพฤติปฏิบัติให้มีความสุขมีความเจริญมีความสำเร็จ โดยเฉพาะ ในการประกอบพิธีเวียนเทียนในวันอาสาฬหบูชา นะซึ่งเราก็ยังสืบสานรักษา ประเพณีของเราชาวพุทธให้คงคู่อยู่กับพระศาสนา เช่นการถวายภาพน้ำฝนบ้างการถวายเทียนพรรษาบ้าง เพื่อเป็นการทนุบำรุงส่งเสริม ศาสนาให้มีความมั่นคงวัฒนธรรมสืบต่อไปแล้วก็ได้ร่วมใจกันปฏิบัติตามมาตรการที่รัฐบาล โดยกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็สำนักงานพระพุทธแห่งชาติ กระทรวงวัฒนธรรมได้ให้คำแนะนำก็คือจะต้องมีการ สวม หน้ากากอนามัย มีการ เว้นระยะของการนั่งห่าง ระยะห่างของการนั่งของการประกอบพิธีกรรมต่างๆแล้วก็การล้างมือด้วยเจลด้วยสบู่ต่างๆบ่อยๆ ก็จะเป็นการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นโรคระบาด ซึ่งขณะนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราชาวไทยได้มีความโชคดี ประเทศของเรานั้นได้ผ่านพ้นวิกฤตของภัยโควิดมาระยะหนึ่งแล้ว เราทุกท่านต่างก็มีความสุขมีความสบาย แล้วก็มีชีวิตอยู่เหมือนปกติแต่ก็ต้องปรับชีวิตให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์โลกปัจจุบันด้วย ส่วนในวันเข้าพรรษาก็ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญ กับเราชาวพุทธส่วนหนึ่งกับพระภิกษุสงฆ์ส่วนหนึ่งก็คือในวัน แรมหนึ่งค่ำเดือนแปดเป็นวันที่พระเจ้าได้ทรงอนุญาตให้พระสงฆ์ได้อยู่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสคือสามเดือนแล้วก็ออกพรรษาคือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด นั่นก็หมายถึงว่าในช่วงในสามเดือน เก้าสิบวัน สิบสองวันพระนี้ เป็นโอกาสดีที่พระสงฆ์สามเณรจะได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย จะได้ อยู่กับวัดดูแลวัดดูแลญาติโยมเผยแผ่คำสอนไปสู่ใจของประชาชนนำชวนเชิญชวนญาติโยมได้เข้ามาสู่วัดปฏิบัติธรรมต่างๆแล้วก็ในระยะเวลานี้คณะสงฆ์โดยมหาสมาคมก็ได้ มอบหมายให้เป็นนโยบาย ให้คณะสงฆ์ตลอดจนถึง ญาติโยมทุกภาคีเครือข่าย ได้มีส่วนร่วมในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของคณะสงฆ์ กิจกรรมแรกโครงการแรกก็คือโครงการหมู่รักษาศีลห้า ก็คือเป็นการเชิญชวนให้ประชาชนชาวพุทธทุกหมู่เหล่าทุกพื้นที่ทุกหมู่บ้าน ได้เข้าร่วมโครงการรักษาศีลห้าคือให้รักษาศีลห้าเรียกว่าเบญจศีลเพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงสร้างความสำเร็จ สร้างความสุข สร้างความปลอดภัยให้กับตนเองครอบครัวสังคมประเทศชาติพระศาสนา ก็คือให้ตั้งใจสมาทานศีลรักษาศีล หนึ่งก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์จากการเบียดเบียนสัตว์ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายทั้งปวงสองก็เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่ไม่ได้ให้ประกอบอาชีพที่เป็นสัมมาอาชีพสุจริต ประการที่สามก็เว้นจากการประพฤติผิดในกามก็คือมีความยินดีสันโดษในคู่ครองของตนเอง ประการที่สี่ก็คือเป็นผู้ที่มีวจีสัจจะ คือไม่พูดเท็จพูดแต่คำจริงคำที่ก่อให้เกิดประโยชน์ความรักความสามัคคีของกันและกัน ประการที่ห้าก็คือเว้นขาดจากการดื่มสุราเมรัยอันเป็นที่แห่งความประมาทคือเป็นผู้ที่เจริญสติอยู่เสมอ อันนี้ก็คือความหมายของศีลห้านั่นก็หมายถึงว่าถ้าเกิดเราได้รักษาศีลห้าก็จะช่วยให้เรานั้นมีความเป็นอยู่ที่มั่นคงทั้งส่วนตนเองครอบครัวสังคมประเทศชาติพระศาสนาโดยเฉพาะในช่วงของฤดูกาลเข้าพรรษา ก็ได้มีการรณรงค์ให้เรานั้นลดได้ลดละเลิกอบายมุขก็คือสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงเช่นสุรายาเสพติดการพนันสิ่งที่เป็นอบายมุขต่างๆเราก็ เรียกว่าตั้งจิตอธิษฐานปรารถนาว่าในระยะเวลาสามเดือนไตรมาสนี้เราจะเป็นผู้ที่เว้นขาดจากการดื่มสุราเมรัยจากการ ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดการพนันต่างๆเนี่ยเราก็จะ เป็นการฝึกฝนจิตใจของเรามีความเข้มแข็งนอกพรรษาเราก็สามารถที่จะ ปริญาณตนให้เป็นผู้ลดละเลิกอบายมุขได้ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือในเรื่องของหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลก็หมายถึงว่า คณะสงฆ์ในแต่ละตำบลนั้นก็จะมีหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลก็คือเป็นการ สร้างโครงการกิจกรรมต่างๆในเรื่องของ ศิลปะศีลธรรมวัฒนธรรม เรื่องของสุขภาพอนามัย เรื่องของสัมมาชีพนะเรื่องของสามัคคีธรรมเรื่องของกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่างๆรวมแปดข้อเนี่ยก็เรียกว่าในตำบลหนึ่งก็จะมีวัดที่เป็นประธานหน่วยอบรมประชาชนตำบลเรียกว่าอปต ก็จะมีท่านเจ้าอาวาสบ้างมีทั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันท่านในอำเภอในพื้นที่ ไว้ร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการต่างๆเพื่อเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้ ชุมชนเรามีความสามัคคีเกิดรายได้เกิดอาชีพ แล้วก็ประชาชนก็มีความสุขสมานมีความสามัคคียึดมั่นในสถาบันหลักก็คือชาติศาสนาและก็องค์สถาบันของมหากษัตริย์ อันนี้ก็เป็นบทบาทภารกิจของหน่วยปตหน่วยอบรมประชาชนตำบลในเขตพื้นที่ทุกตำบลของจังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ซึ่งในขณะนี้คณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพปริยติเมธีเจ้าหน้าที่นครสวรรค์ก็ได้มอบนโยบายให้คณะสงฆ์ทุกภาคส่วนได้ช่วยกันขับเคลื่อน โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขก็คือเป็นการพัฒนาวัฒนธรรมห้าสอก็คือเรื่องของความสะดวกสะอาดสะสางสร้างมาตรฐานและก็เรื่องของวินัย มันก็หมายถึงว่าถ้าวัดได้เข้าร่วมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นด้านการกายภาพวัดมีความเป็นระเบียบมีความสะอาดร่มรื่นสวยงามตลอดจนถึงเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆในวัดก็จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยก็เพราะอาศัยการมีส่วนร่วมทั้งส่วนวัดเองทั้งส่วน ท้องถิ่นโดยเฉพาะ จังหวัดนครสวรรค์ก็ มีผู้ที่ได้มาร่วมในการขับเคลื่อนก็คือสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็เทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลต่อจนถึงหน่วย หน่วย องค์การบริหารส่วนตำบล ทุกตำบลเรียกว่าอปท ทุกจังหวัดนครสวรรค์รวมไปถึงท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนในเขตพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมภาคตำบล ต่างๆอสม ต่างก็ได้มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันในการขับเคลื่อนโครงการวัด ประชาสร้างสุขของคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ให้มีความสำเร็จตามเป้าหมายก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกวัดก็ได้เข้าร่วมโครงการทั้งหมดซึ่งในขณะนี้เนี่ยก็ได้มีการ พัฒนาหรือมีการขับเคลื่อน โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขหนึ่งวัดหนึ่งอำเภอต้นแบบ ก็มีครบทุกอำเภอแล้วในขณะนี้นครสวรรค์ก็มีวัดต้นแบบของเรื่องของวัดห้าสอหรือหรือว่าวัดโครงการประชารัฐสร้างสุขครบทั้งสิบห้าอำเภอแล้วแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราชาวไทยจะได้ช่วยกันทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องในเรื่องของวัดรักษาศีลห้าเรื่องของหน่วยอบรมประชาชนแล้วก็เรื่องของวัดประชารัฐสร้างสุขเนี่ยเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาในโอกาสเทศกาลเข้าพรรษานี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมีความสำเร็จ ตั้งมั่นอยู่ในคุณของพระศรีรัตนตรัยให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าด้วยอายุวรรณสุขภระตลอดกาลนานเทอญ